แม่ทัพภาคที่2เนี่ยจะมีตำแหน่งอะไรหลังจากเกษียณท่านก็เลยตอบมั้งว่าไม่ได้จะไปการเมืองแม่ทัพภาคที่2บอกว่ามีตำแหน่งที่ปรึกษาอย่างเช่นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเชิญเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ยังมีผู้อำนวยการหลักสูตรส่งเสริมสร้างสังคมสันติสุขสถาบันพระปกเกล้านะฮะเชิญไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาผบ.ทบ.โอเคแต่ก็ถูกต้องแล้วเวลาท่านตอบว่าไม่ไปการเมืองเพราะการเมืองมันทำลายคนการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเป็นทหารเนี่ยแล้วเข้ามาเล่นเนี่ยมันไปให้รอดจริงๆระยะยาวก็ยากมากมันมีข้อยกเว้นไม่กี่กรณีจริงๆในอดีตนะฮะส่วนการเมืองซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันก็ไปได้แต่ว่ามันก็จะสร้างศัตรูใหม่ <laughs> ซึ่งเป็นปัญหาส่วนใหญ่ legacy ของคนซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็มีตำแหน่งที่เป็นเรื่องเป็นราวก่อนเล่นการเมืองเนี่ยไม่เล่นดีกว่าผมนั่งสรุปในภาพรวมละมันไม่ใช่ว่าไม่สามารถมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนผ่านการมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งได้แต่ว่าผมดูจากทุกคนเลยนะฮะที่เป็น big name หลังจากเล่นการเมืองชื่อนั้นแย่ลงทุกคนเลยแสดงว่ามันเป็น industry ที่ดับชื่อเสียงคน อันนี้คนละเรื่องนะฮะกับการที่สมมุติว่าคุณอยู่ในครอบครัวแล้วครอบครัวของคุณเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาเป็นเวลาตลอดชีวิตอะตั้งแต่เด็กอะแล้วคุณโตขึ้นมาแล้วก็คุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วคุณสร้างชื่อได้แล้วเสร็จแล้วคุณมีตำแหน่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ในทางที่คุณพัฒนาชีวิตประชาชนผมคิดว่าในรูปแบบนั้นคุณไม่ได้ทำลายชื่อเสียงคุณคุณ advance คุณดันต่อผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเป็นนักการเมืองเก่าแล้วก็เคยทำงานอยู่ที่พรรคชาติไทยเป็นคนสำคัญที่ทำงานทางการเมืองกับท่านบรรหารศิลปอาชาแล้วท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเนี่ยก็มีลูกชายซึ่งก้าวเข้ามาเล่นการเมืองนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตอนแรกทำงานอยู่ที่พรรคชาติไทยฮะซึ่งชาติไทยโดนยุบก็เป็นชาติไทยพัฒนาจริงๆควรให้คืนชื่อเดิมให้กับเขานะฮะชาติไทยจากชาติไทยพัฒนาก็ออกมาแล้วก็ทำภูมิใจไทยแล้วก็สานต่อจนในวันนี้ได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คือนี่คือเส้นทางการเติบโตของนักการเมืองที่เป็นนักการเมืองซึ่งเป็นครอบครัวนักการเมืองซึ่งในกรณีที่เป็นเช่นนั้นผมมองว่าสำหรับครอบครัวนั้นๆซึ่งเป็นครอบครัวนักการเมืองซึ่งทำงานในพื้นที่แล้วเสร็จแล้วก็มีการทำงานระดับประเทศชาติด้วยเนี่ยผมมองว่าสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่ได้ทำลายชื่อเสียงตนเองด้วยแต่ผมแยกแยะเรื่องนี้เวลาผมแนะนำหรือเวลาผมคุยถึงแม้กระทั่งเกี่ยวกับแม้กระทั่งตัวเองแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในระดับประเทศชาติในกรณีของคนซึ่งเขาเรียกว่ามี something to lose มี something to lose คือหมายความว่ามีตำแหน่งเดิมอยู่ซึ่งมี legacy ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือบอกว่าตำแหน่งเดิมซึ่งมี legacy ดีอยู่แล้วก็คือว่าคุณเป็น peak ของอาชีพคุณแล้วคุณคือตัวท็อปของอาชีพคุณละคุณได้รับทั้งเกียรติยศคุณได้รับการกล่าวขานโดยคนมากกว่าครึ่งประเทศว่าเฮ้ยคุณสำเร็จละในหน้าที่การงานนั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่พอเป็นแบบนั้นเนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยความที่การเมืองไทยมันไม่มีเสถียรภาพเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ6เดือนหรือปีหนึ่งผ่านไปก็มีโอกาสได้สร้างผลงานไม่ใช่ไม่มีมี แต่ว่ามันจะเป็นผลงานซึ่งเขาเรียกว่ามีคนที่ชอบและไม่ชอบ และเมื่อพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งทุกคนพวกนี้ก็พ้นจากตำแหน่งหมดก็จะมีเป็นผลงานซึ่งมีคนทั้งชอบและไม่ชอบ น้อยมากที่จะมีคนชอบทั้งหมด มีไม่กี่คนนับได้ไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ของประเทศแทบจะไม่มีเลย แต่พอพ้นมาจากตำแหน่งเนี่ย legacy เดิมๆจากที่ popular มากเป็นที่นิยมใน industry นั้นๆ แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็เคารพ กลายเป็นว่าพอดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี หรือแม้กระทั่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยไอชื่อเสียงที่เคยมีมาว่าเป็นผู้บุกเบิกแห่งวงการ หรือเป็นตัว top เป็น peak ของสิ่งที่ตนเองทำเนี่ยกลายเป็นว่ากระโดดจากความจดจำนั้นเป็นความจดจำที่มีเรื่องอื้อฉาวเรื่องนู้นเรื่องนี้ มีประเด็นให้คนถกเถียงว่าตกลงนี้มีสังกัดกับการเมืองนี้นี้นี้เพราะฉะนั้นกรณีของพลโทบุญสินบิ๊กกุ้งเนี่ยนี่คือ peak แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือตำแหน่งอื่นเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่กว่าตำแหน่งแม่ทัพนะฮะแต่ว่าถ้าคุณพูดถึงสิ่งที่ประชาชนจดจำตลอดชีวิตอะสำหรับคนคนหนึ่งว่าอะไรคือผลงานที่ยิ่งใหญ่ จดจำในวันที่เขาตายอะในวันที่เขาเดินมาแล้วก็แสดงความเคารพต่อ legacy ของคุณเนี่ยสิ่งที่เขาจะจดจำเนี่ยเขาจะจดจำว่าบิ๊กกุ้งคือแม่ทัพภาคที่2ในเวลาที่ไทยต้องเจอกับกัมพูชาที่มีความขัดแย้งเช่นนี้ นั่นคือสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างเวลาผมยกตัวอย่างกรณีคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์เล่าข่าวใช่ไหมเป็นเบอร์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของนักเล่าข่าวในประเทศไทยสรยุทธ์คือ the greatest of all time สรยุทธ์คือไมเคิลจอร์แดนของการเล่าข่าวเพราะฉะนั้นต่อให้คุณสรยุทธ์อยากจะเล่นการเมืองแล้ววันหนึ่งเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกเนี่ยนั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าแล้ว Legacy unblemished คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นเวลามีอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ เวลามีอดีตผบ.ทบ.แม้กระทั่งเวลามียกตัวอย่างองคมนตรี องคมนตรีเป็นตำแหน่งซึ่งโดย Legacy เนี่ยยิ่งใหญ่ และเป็นชื่อซึ่งลูกหลานทุกคนจดจำไปชั่วชีวี เวลามีตำแหน่งแบบองคมนตรี หรือตำแหน่งผบ.ทบ.ซึ่งก็เป็นจุด peak ของอุตสาหกรรมตนเองแล้วเนี่ยนะฮะในการอยู่ในกองทัพเนี่ยหรือเป็นผบ.สูงสุด หรือเป็นตำนานในวงการมวย เป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่คว้าเข็มขัดมาแล้วแชมป์ WBC WBA ถ้าคุณเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์มาแล้ว แล้วคุณสอบแล้วคุณเอาผิดบรรดานักปั่นหุ้นมาแล้วจนคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณ peak ในส่วนนั้นแล้ว หรือแม้กระทั่งสมมติคุณเป็น CEO ปตทอย่างเงี้ยคุณใหญ่จนคุณเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทที่เป็น flagship energy company ของประเทศไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณมี legacy ที่ยิ่งใหญ่ในส่วนนั้นแล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็น MD Bank เอกชน แล้วคุณสร้างนวัตกรรม re-engineer องค์กรแล้วเนี่ย legacy นั้นเนี่ยใหญ่กว่าตำแหน่งรัฐมนตรี Legacy นั้นเนี่ยสำคัญกว่าตำแหน่งซึ่งคุณจะได้ในฐานะผู้แทนประชาชน ผมแยกแยะในส่วนของคนซึ่งโตมากับการเมือง โตมากับการเมือง คุณก็โตให้มันถึงจุด peak ในทางการเมือง แต่ถ้าคุณโตในอีกสายหนึ่งแล้วคุณถึงจุด peak ของสายนั้นแล้วเนี่ยอย่าเอาชื่อเสียงไปทำลายกับการเมือง เพราะว่าสิ่งที่คุณจะเข้าไปทำเนี่ยมันแป๊บเดียว คุณอยู่ได้ไม่นาน แล้วพอทำเสร็จออกมาคนจะจดจำคุณเนี่ยแย่ลงประมาณ 80% ของคนซึ่งเข้าไปการเมืองซึ่งมีชื่อเสียงมาก่อนเนี่ยคนจะจดจำแย่ลงเทียบกับถ้าไม่ได้เข้าผมสามารถเอ่ยชื่ออีก20คนก็ได้ตอนนี้แต่ว่าผมเกรงใจเพราะผมรู้จักที่เหลือไอ้ที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเนี่ยผมรู้จักประเด็นก็คือว่า legacy ถูกทำลายเวลาเข้าไปรับตำแหน่งการเมืองเกือบทั้งหมดและส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตำแหน่งซึ่งรับได้แป๊บเดียวเพราะว่าการเมืองไทยไร้เสถียรภาพอย่างรุนแรง มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเวลาผมเห็นบอกแม่ทัพกุ้งไม่เล่นการเมืองก็ถูกแล้วมันแตกต่างกันนะฮะจากกรณีที่สมมุติว่ามันมีสถานการณ์ประเภทเหมือนปี 49 และสถานการณ์เหมือนปี 57 หรือแม้กระทั่งสถานการณ์เหมือนปี 34 แล้วคุณไปถามผบ.ทบ.ว่ายึดไหมอะไรเงี้ยถ้าคุณเข้าการเมืองแล้วคุณยึดแล้วคุณเป็นเบอร์หนึ่งแล้วคุณปกครองได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าอย่างนั้น legacy คุณเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมา เป็นระดับรัฐาธิปัตย์อันนั้นก็เป็นการเสริม legacy ตนเอง จากผบ.ทบ.เป็นรัฐาธิปัตย์ ซึ่งรัฐาธิปัตย์ไม่มีจริงแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็น figment of imagination ซึ่งยิ่งใหญ่ นะเพราะฉะนั้น สรุปนิดนึงถ้าคุณถึงจุดสูงสุดในอาชีพของตนเองแล้ว คำว่าจุดสูงสุดในอาชีพของตนเองแล้วคือ เป็นทหารเนี่ยเป็นแม่ทัพเนี่ยมันก็ เป็นแม่ทัพแล้วมันไม่ต้องเป็นผบ.ทบ.เป็นผบ.ทบ.เนี่ยใหญ่กว่าแม่ทัพแต่ว่าเป็นแม่ทัพที่คนจดจำตลอดชีวิต มันพอมันอยู่ละมันเอาอยู่ละ นะฮะ นั่นคือ happy ending แล้ว